เฉลยข้อสอบ PAT 2นะครับ เป็น part ฟิสิกส์สอบไปเมื่อเดือนเมษาปี 57 ข้อที่ 70 นะครับ ถ้าตัวเก็บประจุตัวหนึ่งมีความจุน้อยกว่า ตัวเก็บประจุตัวที่2นะครับ ข้อใดกล่าวถูกต้อง นะครับ ข้อใดกล่าวถูกต้อง ตัวที่1ข้อตัวเลือกที่ 1 บอกว่าตัวเก็บประจุตัวที่ 1 เก็บประจุได้น้อยกว่าตัวเก็บประจุตัวที่2ครับตัวเลือกที่ 2 บอกว่าตัวเก็บประจุตัวที่ 1 เก็บพลังงานได้น้อยกว่าตัวเก็บประจุตัวที่2นะครับ ตัวเก็บประจุตัวที่ 1 มีความต่างศักย์น้อยกว่าตัวเก็บประจุตัวที่2นะครับข้อที่ 4 บอกว่าไม่มีข้อใดถูก ข้อนี้นะครับ ค่าความจุเนี่ยค่าความจุของตัวเก็บประจุเนี่ยเราสามารถหาได้จาก ประจุนะครับประจุหารด้วยความต่างศักย์นะครับประจุหารด้วยความต่างศักย์ หมายความว่าไงหมายความว่าถ้าเกิดเราสามารถ ใช้ ความต่างศักย์น้อยๆนะครับแล้วทำให้เกิดประจุเก็บอยู่ในตัวเก็บประจุได้มากๆเนี่ย ค่าความจุมันจะมีค่ามากเห็นไหมครับความต่างศักย์มันจะเป็นตัวหารส่วนประจุเนี่ยมันจะเป็น ตัวเศษนะครับตัวถูกหารถ้าเกิดตัวหารยิ่งมีค่ามากนะครับผลหารก็คือค่า c เนี่ยมันจะยิ่งมีค่าน้อย นะครับในทางกลับกันถ้าเกิดว่าตัวถูกหารเนี่ยตัว q ที่อยู่ด้านบนเนี่ย มันยิ่งมีค่ามากนะครับผลหารนั้นเนี่ยก็จะยิ่งมีค่ามากนะครับ ทีนี้มันหมายความว่าไงมันหมายความว่าค่าความจุเนี่ยนะครับค่าความจุเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ สองปัจจัยครับก็คือขึ้นอยู่กับ ประจุนะครับขึ้นอยู่กับประจุ แล้วก็ขึ้นอยู่กับ ความต่างศักย์นะครับในการที่ใช้ชาร์จประจุนะครับ ทีนี้ แล้วโจทย์ถามว่าถ้าเกิดว่าเราเปรียบเทียบระหว่าง ความต่างศักย์2ตัวนะครับเปรียบเทียบระหว่างความต่างศักย์ตัวเก็บประจุ2ตัว ก็คือ C1 นะครับ C1 เท่ากับสมมติเป็น Q1 ส่วน V1 นะครับอีกตัวหนึ่ง Q2 นะครับ C2 เท่ากับ Q2 ส่วน V2 โดยที่โจทย์บอกว่าถ้าเกิดว่าตัวเก็บประจุตัวที่ 1 มีค่าน้อยกว่าตัวเก็บประจุตัวที่ 2 นั่นก็คือ C1 น้อยกว่า C2 มันหมายความว่าไงนะครับมันหมายความว่า Q1 หารด้วย V1 เนี่ยมันจะน้อยกว่า Q2 หารด้วย V2 นะครับหารด้วย V2 ซึ่ง มันจะเปรียบเทียบกันได้นะครับอย่างตัวเลือกที่1เนี่ยบอกว่าตัวเลือกที่1บอกเราว่าถ้าเกิด C1 น้อยกว่า C2 นั่นหมายความว่าตัวเก็บประจุ ตัวที่1เก็บประจุได้น้อยกว่าตัวเก็บประจุตัวที่2ใช่หรือไม่นะครับ ใช่หรือไม่ ก็ไม่ใช่นะครับมันก็ไม่เชิง <laughs> มันจะว่าไม่ใช่ก็ไม่ใช่แต่ว่าถ้าเกิดจะทำให้ประโยคนี้ถูกต้องเนี่ยมันก็หมายความว่าตัวเก็บมันต้องบอกว่าตัวเก็บประจุตัวที่1จะเก็บประจุได้น้อยกว่าตัวเก็บประจุตัวที่2ในกรณีที่นะครับต้องมีเงื่อนไขด้วยถ้าเกิดว่าความต่างศักย์ที่เราใช้ชาร์จประจุเนี่ย มันเท่ากันนะครับมันเท่ากันเราก็จะบอกได้ว่า Q ที่เก็บอยู่ในประจุตัวที่1เนี่ยมันก็จะน้อยกว่า Q ที่เก็บอยู่กับในประจุตัวที่ในตัวเก็บประจุตัวที่2ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นประโยคนี้เนี่ยยังไม่ถูกต้องนะครับจะให้ถูกต้องเนี่ย นี้ไม่ถูกต้องนะครับถ้าเกิดจะทำให้ถูกต้องเนี่ยต้องระบุด้วยว่า เมื่อ V1 เท่ากับ V2 อันเนี้ยถึงจะถูกต้อง ครับเพราะว่าเราต้องดูเปรียบเทียบกับความต่างศักย์ด้วยนะครับเปรียบเทียบความต่างศักย์ V1 V2 ด้วย หรือว่าตัวเลือกที่2เนี่ยบอกว่าตัวเก็บประจุตัวที่1เก็บพลังงานได้น้อยกว่าตัวเก็บประจุตัวที่2นะครับ พลังงานในตัวเก็บประจุนะครับพลังงานในตัวเก็บประจุเนี่ย U มันเท่ากับ1/2 QV นะครับเท่ากับ1/2 QV ซึ่ง นะครับ พลังงานนี่มันก็เกี่ยวข้องกับตัวแปร Q กับตัวแปร V นะครับ สองตัวแปรเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราปรับสมการนี้นิดนึงนะครับปรับสมการนี้นิดนึง แทน Q ด้วยนะครับ แทน Q ด้วย CV นะครับแทน Q ด้วย CV เราก็จะได้ ถ้าเกิดว่านะครับถ้าเกิดว่า สมมุตินะครับสมมุติพลังงานของตัวเก็บประจุตัวที่1ให้เป็น U1 นะครับเท่ากับ1/2 C1 V1 กำลัง2นะครับเปรียบเทียบ U2 เท่ากับ1/2 C2 V2 กำลัง2นะครับการที่เราบอกว่าถ้าเกิด C1 น้อยกว่า C2 จะส่งผลให้ U1 น้อยกว่า U2 เนี่ยมันก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับมันก็ยังไม่สมบูรณ์ เราจะต้องระบุด้วยว่านะครับก็อย่างสมการเนี้ยเราก็จะต้องระบุด้วยว่า อันนี้ก็ยังไม่ถูกต้องนะครับตัวเก็บประจุตัวที่1เก็บพลังงานได้น้อยกว่าตัวเก็บประจุตัวที่2ก็ยังไม่ถูกต้องถ้าเกิดจะให้ถูกต้องก็ต้องระบุด้วยว่า V1 เท่ากับ V2 นั่นก็คือต้องเปรียบเทียบที่ ความต่างศักย์เดียวกันนะครับความต่างศักย์เท่ากัน หรือว่าตัวเลือกที่3เนี่ยบอกว่าตัวเก็บประจุตัวที่1มีค่าความต่างศักย์น้อยกว่าตัวเก็บประจุตัวที่2นะครับมีค่าความต่างศักย์น้อยกว่าตัวเก็บประจุตัวที่2อันนี้ก็ไม่ถูกต้องเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือว่า ถ้าเกิดเราจะเปรียบเทียบความต่างศักย์ใช่ไหมครับความต่างศักย์ระหว่าง C1 กับ C2 เนี่ยเราก็จะต้อง กำหนดให้ Q1 กับ Q2 เนี่ยเท่ากันก่อนนะครับมันถึงจะเปรียบเทียบความต่างศักย์ได้ ถูกไหมเพราะฉะนั้น ข้อนี้ก็จะให้ถูกต้องเนี่ยเราก็จะต้องระบุว่า Q1 นะครับมันต้องเท่ากับ Q2 ถึงจะถูกต้อง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็สรุปได้ว่าไม่มีคำกล่าวใดถูกต้องนะครับตอบข้อที่4